ส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 7 นครราชสีมา ได้ดำเนินการมอบเงินอุดหนุนโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อมจังหวัดชัยภูมิ ประจำปีงบประมาณ 2564 จำนวนเงิน 50,000 บาททั้งหมด 6 หมู่บ้าน ในระหว่างวันที่ 20-22 เมษายน 2564 วันที่ 20 เมษายน 2564 นายณรงค์ชัย กล่อมวัฒนกุล ผู้อำนวยการส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ พร้อมด้วยนายการพงษ์ดวงศิลป์กุลศักดิ์ ผู้จัดการฝ่ายสนามโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม และนายชมมาแดง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ดำเนินการมอบเงินอุดหนุน บ้านวังใหม่พัฒนาหมู่ 8 ตำบลบ้านไร่ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ กลุ่มอยู่ดีมีแฮงเกษตรอินทรีย์ บ้านโคกกระเบื้องไห หมู่ 3 ตำบลบ้านไร่ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ กลุ่มเกษตรผสมผสาน วันที่ 21 เมษายน 2564 นายณรงค์ชัย กล่อมวัฒนกุล ผู้อำนวยการส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ พร้อมด้วยนายการพงษ์ดวงศิลป์กุลศักดิ์ ผู้จัดการฝ่ายสนามโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม และนายการณพัฒน์ดวงกลาง หัวหน้าโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริป่านายางกลักจังหวัดชัยภูมิ ดำเนินการมอบเงินอุดหนุน บ้านปากดงหมู่ 11 ตำบลวังตะเข้ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ กลุ่มปลูกไผ่ บ้านหลังสันหมู่ 9 ตำบลวังตะเข้ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ กลุ่มปลูกไผ่ วันที่ 22 เมษายน 2564 นายณรงค์ชัย กล่อมวัฒนกุล ผู้อำนวยการส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ พร้อมด้วยนายการพงษ์ดวงศิลป์กุลศักดิ์ ผู้จัดการฝ่ายสนามโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม และนายนำชัยสุขเจริญ หัวหน้าโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริป่าภูแลนคาด้านทิศใต้ จังหวัดชัยภูมิ ดำเนินการมอบเงินอุดหนุน บ้านหนองกวางหมู่ 10 ตำบลท่าหินโงม อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ กลุ่มปลูกไผ่ บ้านทรัพย์สมบูรณ์หมู่ 8 ตำบลท่าหินโงม อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ กลุ่มปลูกไผ่ นายกันพงษ์ ดวงศิลป์กุลศักดิ์ ผู้จัดการฝ่ายสนามโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม รายงาน